อยากกระชากไขมันนะฮะภายใน 14 วันนะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับมาฝากสาวๆกันด้วยนะฮะต้องขอต้อนรับนะฮะน้องน้ำผึ้งนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพึ่งค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะนะคะ
ะ
อันนี้เป็นอาหารเสริมนั่นเองค่ะที่
ค่ะ
ครับผม
สามารถกระชากไขมัน
โอ้
กระชากไขมันเลย
ของเรา 14 วันนี่นะเห็นผลเลยเหรอ
โอ้
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยถามน้องพึ่งก่อนว่าน้องพึ่งพี่ก็ดูว่าเห็นว่าหุ่นดีนะนัดเนาะ
ครับดีมากครับผม
มีปัญหาเรื่องความอ้วนด้วยเหรอ
มีปัญหาเรื่องความอ้วนค่ะ ต้องบอกว่าปกติเนี่ยเป็นคนไม่ได้อ้วนตั้งแต่กำเนิด
อือ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ทำงานแบบว่าไม่เป็นเวลาด้วย
หือ
ครับ
ฟรีแลนซ์ก็คือเดี๋ยวทำกลางวันบ้างทำกลางคืนบ้างทำให้เราแบบว่าไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง
อ่า โอ
ค่ะ
ไม่มีเว้ลาออกกำลังกาย แล้วก็เลือกทานอาหารไม่ได้ไงบางทีเราก็ต้อง
ครับ อืม
อืม
ทานพวกแบบว่าอาหารที่เขาเรียกว่าเร่งด่วน
พวกเร่งอาหารจัง
เร่งด่วนเออฟาสต์ฟู้ด
เออ
ฟู้ด
อ่า
อะไรแบบพวกแบบไมโครเวฟอะไรแบบ
พวกนี้
อ่าฮะ
นี้ทำให้แบบว่าเหมือนสะสมตามร่างกายแล้วอยู่ๆ
เออ
อืม
ก็เพละขึ้นมา
อ๋อ
<laughs> เอาจริงๆต้องเรียกว่าเพละเลย
เบรกขึ้นมานะคะอันนี้คือภาพอาหารที่
ครับ
ใช
เขาเรียกจริงๆแล้วควรหลีกเลี่ยงเนาะอาหารมัน
่ ใช่ค่ะ พวกอาหารทอด อาหารย่าง อาหารปิ้งอะไรแบบนี้
ทอดย่างอุ้ยของ
ใช่แล้ว
ครับ
ชอบนั้นเลยนะ
อืม
อืม
นะ
ตัวนี้ตัวพวกสะสมในร่างกายเลย
นะคะ
ครับผม
นะคะ
อ้วนสุดเนี่ยกี่กิโล
เออกี่กิโลครับ
อ้วนสุดเกือบ60กิโลค่ะ
เกือบ60 กิโล
60
ใช่
โอ
โอ้ก็อ้วบเลยนะมีรูปให้ดูไหมมีรูปให้ดูไหม
มีภาพมามีภาพมานี่นี่ เราแบบเขินนิดนึง แต่ว่า
อันนี้รูปตอนไหนฮะ
อันนี้รูปตอน อันนี้ยังไม่อ้วนมากนะคะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
54 55 ได้
อันนี้ 54
อ๋อ
มีอ้วนกว่านี้อีก
55
ครับผม
มีอ้วนกว่านี้อีก
นะคะอันนี้ช่วงอวบนี่ช่วงอวบ
โอ
เออ
้นี่หันข้างเริ่มมาแล้วฮะ
อุ้ยน้อง น้องแข
แขน
นเนี่ยเริ่มเท่าพี่แล้วนะ
อุ้ย
อย่า
นี่เริ่ม
นั่น
ตกใจอ่ะพี่
พี่แล้ว
อันนี้ยังน้อยอ่ะ
นั่นคือแขนหรือว่าขาต้องสนุกครับ
โอ้โห
โอ้แรงแรง
แรงงอนนิด
แรงอ่ะ
โอ้
นึง
แรงอ่ะ
อันนี้หน้าออก
โอ
อันนี้นะ
ดูแบบว่า
้
ออก
สังเกตดูแบบแก้มไป
ครับ
แก้มปอกใช่ไหม
แล้วอะไรอย่างนี้
อ่า
อันนี้ถ้าปิดพุงเหรอคะหรือว่าอะไรคะ
เออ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 
ก็เวลาที่แบบว่าเราเริ่มรู้สึกว่าอ้วนเนี่ยหน้าจะออกก่อน
ใช่ไหม
ครับ
แล้วแขนตามมา
อืม
แต่เขาจะผิดกับพี่นะ
เอ๊ะอะไรวะ
เออ
พี่หน้าไม่ค่อยออก
เออ
ออกมันตัวหมดเลย
มันตัวเออ
ทั้งตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ไอ้สิ่งที่อยากให้ออกมันไม่ออกเนี่ย
ครับ เออ
<laughs>
ค่ะก็
นะ
นะฮะ
ประมาณนั้นประมาณ 56 อันนี้คือเกือบ
อวบนะ
60 เลยแต่ว่าตอนนี้น้ำหนัก
เกือบ 60โล
39 ค่ะ
อ๋อ
39
ใช่ อันนี้
โอ้
39
คือหยุดกินไปได้ประมาณ
โห
2 อาทิตย์แล้ว
น้ำหนัก39พี่
เออ
ใช่ค่ะ
ฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย
39 ค่ะ
เออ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 
เป็นน้ำหนักที่พี่เคยหนัก
เคย
เคยอะ
นะ
ใช่ไหม
<laughs> จริง
ต้อง
ทำไมพอหนักเบาสุด39คุณผู้ชม
เออ
ไม่พูดไม่อายเลยนะ
เบาสุดใช่ไหม
ครับ
เบาสุด39
คะ
แล้วหนักสุดเท่าไหร่ฮะ
50แล้วอ่ะตอนนี้
ตอนนี้นะ
ไม่เป็นไร
หุ่นอย่างนี้50เหรอพี่
50แล้ว ดูแขนสิพี่กลุ้มใจมากเลยอ่ะ
โอ้เออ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 
งั้นต้องนี่เลยค่ะเดี๋ยว
อ่ะ ครับผม
มา
แนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดี ต้องบอกว่าดีเยี่ยมที่สุด
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่างที่บอกว่าใครหลายๆคนนะคะ ที่เคยแบบว่าอ้วนมาตั้งแต่เกิดแล้วแบบ
อืม
อืม
ว่ากินอะไรแบบว่ายาลดความอ้วนหรือไปทำอะไรก็ไม่ผอมสักที
อืม
ครับ
หรือบางทีแบบว่าเป็นโรค
ค่ะ
อืม
อ้วน โรคจากกรรมพันธุ์บ้างนะคะ
ค่ะ
หรือว่ากินจุกกินจิกไม่ค่อยดูแลตัวเองเหมือนน้ำผึ้ง
อืม
ครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เรียกได้ว่าเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาลดความอ้วน
จ้ะ
อืม
หลายๆคนอาจจะเคยแบบทานยาลดความอ้วนมา
ครับ
อืม
น้ำผึ้งก็เคยทาน
อ
อือ
ตามอินเทอร์เน็ตบ้าง
ืม
เคย
โอ้
search เน็ตเลยนะ
ไหมคะพี่เคยไหมคะ
พี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นพี่ยังไม่ถึงพี่หาวิธีออกกำลังกายอย่างอื่น
<laughs> จริงๆเวลาที่แบบว่าอ้วนแล้วแบบเรารู้สึกว่า มันดูแก่แล้วก็อ้วนเราก็รู้สึกเหมือน
อ่า
มันเบอะบะมันแน่นมัน
กับว่า มันใส่ชุดอะไรมันก็ไม่รู้สึกว่า
มันดู
เออ
มันไม่มั่นใจอะไร
แบบ
ครับ
แบบนี้เรามีภาพแล้วก็นี่เขาเรียกว่ายาตาม
แขนใหญ่
ตามอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตบ้าง
ตามอินเทอร์เน็ต
นะฮะ
ตามคลินิก
โอ
บ้าง
บ้างอะไรแบบนี้วัน้นี้ก็มีมาให้ดูด้วยนี่
อือหือ
อ๋อลักษณะเป็นไงขอชมหน่อย
ลองดมไหม
ได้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 เอาเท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 มาเลยก็ได้ครับครับผม
อันเท่เลยเหรอคะอ่ะเท่
มันสีสันมันดูแบบว่ามันดูไม่ค่อยน่ากินนะพึ่งนะ
โอเคครับผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ
เออ
อันนี้จะออกแบบว่าแนวเหมือนพลาสติกนะ
เออดูดิ
เออ
แล้วกลิ่นจะเหม็นๆนิดนึง
นี่
บางทีเขา <laughs> จะบอกว่าแบบว่าเป็นกลิ่นวิตามินอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันความจริงมันไม่ใช่แต่ความจริงเนี่ยมันไม่มีอย.แล้วมันจะน่ากลัวมาก
ไม่ไหวไม่ไหว น่ากลัวมาก
หนู
ซึ่งไม่รู้ว่าเวลาที่ไปอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรแบบว่าตกค้างหรือเปล่ามั่นใจ
เออ ตกค้างหรือเปล่า
เออ
ได้แค่ไหนว่าจะปลอดภัย
ใช
ค่รับ
นะในส่วนของพวกยาลดความอ้วนตอนนั้นน้ำผึ้งซื้อมาทาน
นะคะ เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าขนาดมีอย.นะแต่กดประสาทมาก
โอ้
มีอย.
กด
แล้วเหรอ
ใช่กดประสาทในที่นี้คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราไม่หิวข้าว
เขาเรียกว่าไม่หิวข้าวมึนหัวรู้สึกบอกว่าวิงเวียนเหวี่ยงเป็นอย่างนี้
อืม เออ
ไม่หิวข้าวไม่หิวข้าวในขณะที่แบบไม่กินน้ำก็ยังอยู่ได้
หมดเลยป่ะ
โอ้เห
อ่ะ
จริงป่ะ
รอ
ใช่
เฮ้ยมันแรงมากเลยนะ
จน ตอนกระทั่งแบบว่ากลางคืนเรารู้สึกว่าเราจะเป็นลม
เออ
เราแบบอารมณ์มันจังแบบหงุดหงิดแปรปรวนประมาณ
อ๋อ
เออ
เหมือนกับหงุดหงิดอะไรที่แบบว่าเรื่องแบบไม่เป็นเรื่อง
เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเรื่องไม่
เออเออ
ใช่
เป็นเรื่องก็เหวี่ยงได้ทันที
เออเออ
ใช่ค่ะแล้วพอเราหยุดทานปุ๊บใช่ไหมตอนแรกจะกดประสาทให้เราไม่หิว
ครับ
อืม
แต่พอหยุดทานปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่า
หิว
หิวอยาก
ฉันสามารถ
อืม
กิน
กินช้างได้ทั้งตัว
เออ
ประมาณว่ากระเพาะมันแคบลงแล้ว แล้วคราวนี้เหมือนกับว่าพอกดประสาทให้ไม่หิวแล้ว พอเลิกกินปุ๊บไม่กดแล้ว
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินนู่นอยากกินนี่จุกจิกตามประสาเหมือนเดิมทำให้อ้วน
อืม ครับ
เออ
กว่าเดิมอีก
โอ
เขาเรียกว่าหลายคน
้
เออ
ที่กินยาลดน้ำหนักที่เป็นตามพวกเนี้ยไม่มีอย.อย่างเงี้ยน้ำหนักมันจะโยโย่ถึงประมาณ10
ค่ะ อืม
กว่าโลถึง20โลเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
หลายคนเขาบอกกันเลยนะ
เขาเรียกว่า double ไปเลย
ใช่
ครับ
รวมถึงนะคะ
ใช่
ก็เคยใช้แบบว่าการฉีดด้วยพวก
อืม
carboxy
เออ
พวก fat อะไรอย่างเงี้ยตามเข้าแบบว่า
อ่า
เส้นเลือด
เส้นเลือดเลย
เขาเรียกว่าเหมือนกับส่วนเกิน
ใช่ไหม
อย่าง
อ๋อ
อ๋อ
เช่นแขนเราใหญ่แล้วก็ฉีดแขนขาเราใหญ่ก็ฉีดขา
โอ้
เฮ้ยแต่เขาบอกว่ามันเจ็บมากเลยนะวิธีพวกนี้มันเจ็บสุดๆเลย
โอ้ เจ็บมากเลย
นี่เรามีตัวอย่างมา
นะนี่ไงนี่ไง
โอ้โอ้โอ้
นี่
เออเออไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอ อ
อันนี้คือการฉีดขานะครับ
ใช่ค่ะ
โอ
โอ้นี่เซลลูไลท์เหรอ
้ ดูดูดูโอ้ดิ
<laughs> นั่นคือเซลลูไลท์
โอ้ย ดิฉันเครียด <laughs> เห็นเซลลูไลท์ดิฉันเครียด
พอฉีดเข้าไปเขาก็จะตบยาหน่อยอะค่ะ ให้แบบว่ายา
เออเออ
อืม
มันเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรไปทำลายพวกไขมัน
ไอยาที่ทานนี่คืออะไรอ่ะ ยาชาหรืออะไร
อ๋อไม่ใช่ค่ะคืออันนี้คือเขานวด
อ
อ๋อนวด
นวด
ืม
นวดเออ
นะนั่นคือการอัดแก๊สเข้าไป
ในกล้ามเนื้อ
ในกล้าม
โอ
ในกล้ามเนื้อนะคะ
เนื้อใช่ไหม
้
พอฉีดเสร็จเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ารอยช้ำ
มีเอฟเฟกต์ไหม
รอยช้ำ
รอยช้ำ
รอย
อ่ามี
เลย
ช้ำ
แน่นอน
ช้ำเหมือนแบบเป็นโรคเลยดีกว่า
เออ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 
แล้วแบบทำ
เหมือนบางคนนี่ถึงขั้นเขาบอกอะไรนะเหมือนสามีทุบตีอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ช้ำไปหมดเลย
เฮ้ยแต่ช้ำจริงๆนะแล้วบวมด้วย
เออ
อันนี้อาจจะเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเราจะคิดไปเองบ้างนะเพราะว่าบางทีพอมันบวมใช่ไหมแล้วเวลาแบบว่ารอยช้ำมันหายไปมันลง
อืม
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยขาฉัน
นะ
เล็กลงหรือเปล่าแต่ความจริงต้อง
เออ
เออ
บอกนิดนึงว่า ไม่ลงแล้วก็ดูอันตรายมาก
อ๋อนะ
นะคะ
อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฮะนี่คือการจิ้มเข็มลงไปนะฮะ
อีวขนลุก
ใช่แล้ว
เราไม่สามารถออกภาพเคลื่อนไหวได้เอาภาพนิ่งให้ดูกันเลย
ขนลุก เออเออเออเพราะมันดูน่ากลัวจนเกิน
เนี่ย
นะฮะ
ไป
นี่อันนี้รอย
นี่
อันนี้คือหลังทำใช่ไหม
ช้ำ ใช่ค่ะแล้วจะอยู่อย่างนี้
โอ้ ย
เฮ้ย
ประมาณแบบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้เลยนะ
เฮ้ยมันช้ำขนาดนี้เลยเหรอ
ช้ำขนาดนี้ค่ะ
นี่เหมื อนโดนทำร้ายร่างกายเลยนะ
ใช่แล้วเวลาแบบพลิกตัวนอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจ็บมาก
เออเออเออแต่ไง้ก็ตามนะสาวๆอะยังไงอะเขาอยากหุ่นดีหุ่นเพรียวไง
โอ
ใช่ค่ะ
ครับ
วิธีไหนที่เขาบอกว่าโอเคเลิศอะไรอย่างเงี้ยเจ็บตัวไงเขาก็ไปไง
เขาก็ยอม
เนอ
เขาก็ยอมนานไหมกว่าจะหาวิธีเหล่านี้มาบอกว่าทำให้ตัวเองผอม
อืม อืม
ก็
ใช้ระยะเวลานานแค่ไหน
เสียตังค์ไปหลายหมื่นเหมือน
หลาย
หลาย
กันนะ
หมื่นเหมือนกัน
หมื่นเหมือนกันเหรอ
เอือดเลย
นะฮะ
โอ
เป็นหมื่น้เลยเพื่อที่จะ
ใช่ไหม
เออ
แบบว่าให้ผอมเพราะบางทีแบบมันทานอะไรแบบไม่ว่าจะเป็นยาลดฮอร์โมนหรือทำวิธีไหนมันไม่ลงจริงๆ
แล้วทีนี้เนี่ยหนูมาเจอ
อ่า อ่า ใคร
SP New Slim ได้ยัง
คนแนะนำมา
นี่ตัวนี้
ไง
SP New Slim คือเพื่อนในวงการค่ะวงการพริตตี้
อ๋อ อ๋อพิตตี้
วงการพริตตี้
ทานกันเยอะ
อืม
สาวๆพริตตี้
มาก
อ๋อ
ใช่แล้วอันนี้เป็นกล่องเล็กนะคะสำหรับบางทีลูกค้าที่เคยซื้อในส่วนของกล่องเล็กไปแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นกล่องใหญ่แล้ว
เออค่ะ กล่องใหญ่ให้แล้ว
อ๋อ
นี่
คุ้มค่าขึ้นกว่าเดิม
ใช่คุ้มค่าขึ้น
ครับ
ใช่ไหม
กว่าเดิมค่ะ
นะคะอันนี้มาบอกสิว่านะตอนนี้โปรโมชั่นราคาอะไรยังไงเท่าไหร่
เออ
บอกเบอร์โทรไปด้วยนะเผื่อใครสนใจจะได้โทรไปก่อนเลย
ได้เลย
ได้ค่ะเอาพูดถึงโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะปกติเนี่ยราคากล่องละ
ใช่
1,500 บาท
จ้า
อืม
2 กล่อง 3,000 บาทแต่วันนี้มารายการสวัสดีเมืองไทย
อ่า ใช
อ่
นะ
่
า
คะวันนี้ลดพิเศษเลย 2,500 บาท 2 กล่อง
2 กล่อง 2,500 บาท
ใช่ค่ะ
เนาะ
เออจำกัดสายไหม
แต่ ต้องบอกว่ามาครั้งแรก <laughs> ก็อยากให้พิเศษหน่อย
เออมาข้างแรก จ้า
ครับ
ก็คือ 25 สายแรกเท่านั้น
อืม
อืม
แถมให้อีก
อืม
1 กล่องค่ะ
ก็เป็น3 กล่อง
โอ้
3
2,500 บาท
อุ้ยสุดยอดสุดยอดเออ
ใช่ <laughs> จริงๆนะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยให้กับคนที่แบบว่าหมดหวัง
อ่ะฮะ
โอ
อะแบบว่ารู้สึกว่า
้
อืม
ตัวเองอ้วนแล้วทำอะไรไม่ลงสักทีแล้วแบบว่าทำยังไงดีอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะอย่า
อ่าฮะ ใช่ไหม
อืม
ท้อตัวนี้ดีจริงๆนะคะโทรมาเลยที่
อืม
024529499 ค่ะ
จ้ะนะ
อันนี้โปร
เออ
จ๊ะ
โมชั่นพิเศษ
25 สายเท่านั้นรีบโทรนะจ๊ะ3 กล่อง 2,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไม่มีที่ไหนแล้วจริงๆ
ครับ
ไม่มีที่ไหนแล้วจริงเนาะ
นะ ราคาพิเศษค่ะ
แล้วมาดูส่วนผสมกันบ้างดีกว่า
โอ้
ใช่
เออ
นะส่วน
แล้ว
ใช่
ประกอบนะคะของนะคะ SP New Slim มีอะไรบ้าง
อืม
ส่วนประกอบของตัวนี้นะคะเราสกัดมาจากผลของต้นกระบองเพชรค่ะ
โอ้
ผลของต้นกระบองเพชร
ใช่คือ
ผลเป็นผลเหรอฮะ
อ๋อ
เป็นผลค่ะผลของต้นกระบองเพชรเนี่ยอันนี้เราใส่เยอะที่สุดแล้วในท้องตลาดเลยนะคะ
เออเออเออ ครับ อืม
จ้ะ
แล้วก็ จะพูดง่ายๆคือเดี๋ยวเราเปรียบเทียบแล้วกันคือผลของต้นกระบองเพชรจะมีหน้าที่ดักจับไขมันทำให้
ครับ อ่า
อืม
เราแบบว่าอิ่มนานพอเรา
อ่า
เออ
รู้สึกอิ่มนานแล้วเราก็จะแบบไม่ค่อยอยากจะกินอะไรก็คือทาน
ไม่ค่อยหิวโอ
อ่าฮะ
น้อยดักจับไขมัน
้
อืม
ส่วนเกินก็คือส่วนที่ไขมันไม่ดี
อ่ะ
ครับ
ซึ่งไขมันไม่ดีก็คือไขมันที่เราเอาไปใช้ในร่างกาย
ครับ
ค่ะ
แล้วแบบว่า
ผม
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถูกขับถ่ายออกมา
เหมือนไขมันมันเกาะเข้าไปอุดตันไปสะสมตามแขนตามขาตาม
อืม
ใช่
พุง
ครับ
อธิบาย
ตามปีกนางฟ้าของเรา
ถูก
อ่า
ตามปีกนางฟ้าของเราใช่แล้วอธิบายง่ายๆก็เหมือนกับว่าเปรียบลำไส้เหมือนกับท่อน้ำ
เออใช่ไหม
ครับ
ละกันท่อน้ำที่แบบว่าเวลาที่เราเปิดน้ำอะไรแบบนี้บ่อยๆแล้วเราไม่เคยแบบลอกท่อ
อืม
อ๋
ไม่เคยทำความสะอาดมันเลย
ใช่ไม่ทำความสะอาดไปเลยก็จะ
อ
โอ้
มีแบบสิ่งสกปรกติดค้าง
ใช่ไหม
เออเออเออ
แล้วเวลาที่เราเปิดน้ำมันก็
อืม
ทำให้แบบว่าไหลช้าอะไร
ครับ
อือฮ
แบบนี้ด้วยใช่ไหมก็เปรียบเสมือนลำไส้เวลาที่เราทานอาหารอย่างที่พี่เขาบอกว่าทาน
ึได้ปริมาณน้อย อ๋อ
ครับ
พวกอาหารทอดอาหาร
อาหาร
อืม
มันอาหารแบบปิ้งย่างอะไรแบบนี้ก็จะมีพวกไขมันส่วนเกินเนี่ยไปเกาะตามลำไส้
ทอดมัน อือฮึ
ครับ
แล้วทำให้แบบว่าเราเขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนขับถ่ายลำบากระบบเผาผลาญไม่ด
อืม
ไม่ดีอืม
ี อะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าในส่วนของผลจากต้นกระบองเพชรเนี่ยอย่างที่เราบอกนะคะทานเข้าไปเนี่ยแตะน้ำลายปุ๊บเขาทำงานเลย
ครับ
จริงมาก
โอ้เหรอฮะ
พอไปอยู่ในใช่ค่ะอันนี้เป็นสารสกัดจากนาโน้ก็
โอ
อือฮึ
ครับ
คือทำงานรวดเร็วมากแล้วก็
อืม
ดูดซึมไว
อือฮึ
ครับ
เวลาที่ไปเกาะตามผนังของลำไส้เนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าพองตัว
ค่ะ
ครับผม
เออ
เขาจะดูดซึมน้ำซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นใยสังเคราะห์จากธรรมชาติ
ใยสังเคราะห์จากธรรมช
อาครับ
ใช่แล้วนะคะเขาก็จะพองตัวตามลำไส้
าติอ๋อ ค่ะ
อืม
แล้วก็เกาะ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 
ครับ
นะคะแล้วก็เวลาที่ถึงเวลาขับถ่ายปุ๊บอะก็จะเอาพวกไขมันส่วนเกินออกไปด้วย
อืม
โอ
ค่ะอ๋อ
นั่นเองก็เหมือนกับ้การดีท็อก
ครับ
เหมือน
จาก
ผม
การดีท็อกซ์ไปในตัวอืม
นั้น ใช่แล้วค่ะนี่เลยจากนั้นนะคะก็ถูกส่งต่อไปในส่วนของไคโตซาน
อืม
ค่ะ
ไคโตซานเนี่ยเราสกัดมาจาก เปลือกกุ้งเปลือก
อืม
โอ้
หอยกระดองปูพวก
อืม
อ๋อ
นี้นะคะแต่ว่าคนที่แพ้อาหารทะเลเนี่ย
อะ
ครับ
บางทีทานไม่ได้เราเลยสกัดมาเป็นไลโปซาน
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยสกัดออกมาปุ๊บเนี่ยคนที่แพ้พวกอาหารทะเลต่างๆก็สามารถจะรับประทานได้
โอ้
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็จะดักจับไขมันส่วนเกินอย่างที่บอกว่าตามแขนตามขาอะ
อืม อะฮะแขนขา
อื
ไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ม
ตามปีกนางฟ้า
ใช่
ครับ
<laughs>
อืม
ผม
ตามปีกตามขาตามขาแบบน่องขาอะไรแบบนี้แล้ว
เออ
อืม
ก็มาที่ส่วนผสมถัดไปนะคะเด่นๆเลยนั่นคือมะขามป้อม
ค่ะ อา
มะขามป้อม
มะขามป้อมตัวนี้นะคะมีวิตามินซีสูงมาก
มะขามป้อมช่วย
โอ้
อืม
เวลาที่แบบว่าเราทานไปประมาณ 3-4 วันเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราขับถ่ายเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหม
จากปกติคนที่แบบว่าถ่ายแบบว่า
ผม
2 วันที
5 นาทีอะไรอย่างนี้อาจจะแบบว่ามันครึ่งชั่วโมงแต่อย่าตกใจอันนี้ไม่ได้ถ่ายเรี่ยราดหรือว่าไม่ได้ถ่ายแบบว่าท้องเสีย
เออเออ อาๆๆค่ะ
ครับ
ก็ถ่ายปกติใช่ไหม
ถ่ายปกติค่ะแต่ว่าจะ
อื ม
นานขึ้นเพราะว่าเขาจะเอาพวกไขมันส่วนเกินอะไรที่ไม่ดีเนี่ยออกไปก็เหมือน
อืม
ก็เหมือนกับ
การดีท็อก
อืม
ว่า
ลำไส้นั่นเอง
โอ
ทำให้เราเนี่ยระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นดีขึ้น
้
ใช่แล้ว
ปกติขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นการ
ค่ะ
detox ไปในตัวด้วย
ใช
อา
่นะคะ
เออ
นั่นเองค่ะนะคะ
ส่งต่อมาที่ L-Carnitine
อา
เออ
L-Carnitine ตัวนี้ต้องบอกว่าเราพิเศษจริงๆสำหรับ
ครับ
SP New Slim นะคะจัดทำมาเพื่อผลิตภัณฑ์นี้โดยเฉพาะก็
จ้ะ
อืม
คือเขาทำงานกับกระเพาะโดยตรง
อือฮึ
จะทำให้กระเพาะเนี่ยหุบขยายหุบขยาย
อา
ฮะกระเพาะหุบขยายหุบขยายยังไงเนี่ย
ก็คือเหมือนกับว่า ใช่แล้วทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงไง
อ๋
อ๋
คะ
อ
อเออ
เขาเรียกว่ายุบตัว
ยุบตัวอานะคะเออนะเห็นเมื่อกี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีสารสกัดจากพริกด้วย
ประมาณนี้เอาคร่าวๆ ใช่ค่ะอันนี้
อืม
พริกนี่ก็จะช่วยระบบเผาผลาญ
ก็ช่วยเผาผลาญ
อ๋อหาได้ดี
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพริกเขาร้อนไงพอร้อนปุ๊บก็จะช่วยเรา
ครับผม
ใช่
เผาผลาญเร่งเผาผลาญมากขึ้น
อันนี้ต้องบอกว่าหลังจากทานไปแล้วนะคะ นอกจากที่แบบว่าลดแล้ว firm ด้วยบางคนแบบว่าทานนู่นทานนี่ทำนู่นทำนี่พอลดแล้วย้อย
อืม เออหย่อน
อ๋อ
หย่อนใช่อันนี้ไม่ใช่
คล้อยมันก็เหมือนลูกโป่งเนาะเวลาที่แบบเราอัดแก๊สอัดอะไรเข้าไปอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยมันป่องใช่ไหม
อืม
พอแบบว่ามันพอแก๊สมันออกไปหมด หมดไปแล้วใช่ไหมมันก็จะเหี่ยว
มันก็ เหี่ยวใช่แต่อันนี้ก็คือจะ
เออ
firm กระชับแล้ว
มากขึ้น
ครับ
แถมนะผิวพรรณดีด้วย
อ๋
เลิศ
บางคนที่
อ
เลิศ
แบบว่าลดความอ้วนแล้วรู้สึกหมองคล้ำอะไรแบบนี้
อ่า
เออนะคะแล้วงั้นส่วนผสมนะคะเขาโอเคเลยนะ
นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วนี่วิธีการรับประทานล่ะรับประทาน
อ่า
วิธีการรับประทานนะคะง่ายๆค่ะตอนเช้าตอนท้องว่างละกัน
ยังไง
ครับ
1 เม็ด
หนึ่งเม็ด
ตื่นมากินเลย
เท่านั้น
อ่า
ใช่ค่ะสวยเลยนอนรอ
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคแล้วเสร็จเลยนอนรอ
ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากแบบรวดเร็ว
ครับ
แนะนำว่า2 เม็ดค่ะ
สองเม็ด
2 เมตร
เร็วแน่นอน14
โอ้
เออ
วันเห็นผลอันนี้ confirm
โอ
เออ14 วันเห็นผลเลยทีเดียว
้
ได้แล้วค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวอยากให้นะคะน้องพึ่งนะคะพูดถึงข้อดีแล้วก็โปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
นะครับ ครับผมเชิญเลยครับ
ข้อดีของตัว SP New Slim นะคะต้องบอกว่าใครที่ลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกินยาฉีดหรืออะไรแล้วแบบว่าไม่ผอมสักทีนะคะน้ำผึ้งเป็นกำลังใจให้อย่าท้อนะคะสำหรับ
อืม เออ
SP New Slim เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะที่ตอนนี้ดีที่สุดในท้องตลาดแน่นอนนะคะ
ครับ
ค่ะ
14 วันเห็นผลช่วยให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นนะคะคนที่เป็นโรคเบาหวานโรคความดันสูงนะคะหรือว่าโรคหัวใจทานได้หมด
ผม อืม
อืม
เลยนะคะ
โอ้
ค่ะ
ทำให้ ผู้ที่มีสูงอายุแล้วระบบเผาผลาญไม่ดีนะคะทำให้ระบบเผาผลาญดีเหมือนวัยรุ่นเลย
ครับ อ๋
ค่ะนะ
นะ
อ
คะโปรโมชั่นวันนี้นะคะปกติ
ค่ะ
ครับ
นะคะราคากล่องละ
1,500 บาทนะคะ 2 กล่อง
เออนะคะ
3,000 แต่
2 กล่อง
3,000
วันนี้มารายการนี้นะคะ2
3,000
กล่อง 2,500 บาท
เออ
อ๋อ
25 สายแรกเท่านั้นนะคะ
ครับผม
เออนะคะ
แถมให้ฟรีอีก1กล่องเป็น
อ่า
โอ้
3 กล่อง
สามกล่อง
2,500 บาทค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวสรุปให้เลยนะคะว่าปกติเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ1กล่อง1,500 บาทแต่วันนี้แค่สำหรับ25สายเท่านั้นนะคะที่โทรเข้ามาจะได้รับไปเลยนะคะ3กล่อง
ครับ
2,500 บาทค่ะโอ้โหเขาแถมให้เลยนะโทรไปที่เบอร์อะไรย้ำอีกที
ใช่แล้วค่ะ 02นะ452 9499ค่ะ 02
ค่ะ
เออ
452 9499 ค่ะโอ้โหดีเลยค่ะ
ผู้ชายกินได้ใช่ไหมฮะ ดีเลย
ดี
คราวนี้หุ่นจะ
เออ
เลย
firm วัน
น่า
ใช่ไหม
นี้ด้วย
สนใจมากเลย
ละค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณน้องพึ่งด้วยนะค
ค่ะ
ครับผม
ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
มากค่
ขอบคุณมากค่
ครับ
ะ
ครับผมเอาละครับช่วงนี้ฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ะ
สวัสดีเมืองไทย สวัสดีเมืองไทย
ทนายก็มีหมอดูก็มา มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาได้ค่ะ
สวัสดีเมืองไทย